ยังไงบ้าง
ปีหน้าครับมี plan เรื่องของอัลบั้มครับ ตั้งใจอย่างยิ่งว่าจะมีอัลบั้มให้ได้2อัลบั้มนะครับภายใน1ปี
หมายถึง
ใช่ครับจริงๆอะทำเพลงกันเก็บไว้แล้วอะไรเงี้ย
เหมือนเก็บกดนิดนึง
มันเก็บกดครับแล้วก็คิดว่าปีหน้าแบบอยากปล่อยให้หมดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ไม่แน่อีกประมาณ 2-3 ปีก็กำลังวางแผนว่าจะจัดงานอะไรใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งแต่ว่ายังอยู่ในช่วงเวลาแบบตกลงกันนะครับ ใช่
สองอัลบั้มนี่คือเรามองยังไงกับการที่ศิลปินออกอัลบั้มในยุคนี้ในยุคที่มันมีดิจิตอล
อ๋อ มองว่า สำหรับผมนะ ผมมองว่า เรา มีแรงที่จะทำเราก็ต้องรีบทำ แน่นอนว่าทุกวันนี้มันมี สิ่งที่น่าสนใจเยอะมากการที่เราไม่ทำอะไร ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีใครรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ดีนึกออกใช่ไหมครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีแรงที่เราจะทำแล้วอะอยากทำก็ทำไปเลยอะไรเงี้ย ไม่มีทางรู้ว่ามันจะผลมันจะเป็นไงแต่รู้ว่าเอ้ยมันงานมันถูกผลิตออกมาแล้วแบบถูกคิดออกมาแล้วอะไรเงี้ยถ้ายังเก็บไว้อยู่แบบอีก3ปี4ปีแนวคิดที่มันเริ่มทำในวันนี้มันโอ้โหมันก็เริ่มแบบมันอาจจะไม่ทันสิ่งที่เรารู้สึกอยากจะนำเสนอในวันนี้
อย่างเพลงที่เราทำไว้แล้วออกปีหน้ามันจะ เขาเรียกทันยุคทันสมัยหรือว่ามันยังไงบ้างเรากังวลหรือว่ามีแผนสำรองเตรียมยังไง
จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบอยากเล่า
เออไม
คือช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีอะไรให้เล่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
่ค่อยกังวลเลยครับ
ก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ พ็อกเก็ตบุ๊กจดเอาไว้แล้วก็อยากนำเสนอ
อืม
ก็น่าจะยังร่วมสมัยอยู่
คือเราผ่านช่วงเวลาที่ มีเพลงที่ทุกคนเรียกว่าประสบความสำเร็จและเพลงที่ไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีแรงที่เราแบบอยากทำเราก็เลยแบบอยากลองนำเสนอแหละแล้วก็มองว่า กลับมาเรื่องเดิมก็คือถ้าเรามีเรื่องที่เราอยากเล่าเราจงเล่า อะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยครับก็เลยแบบเอองั้นเราทำเลยอะไรเงี้ย
อย่างวันนี้นะวันนี้วงโตมีครอบครัวกันหมดแล้วมันจะมีเพลงเนี่ย อ่ะเขามีนู่นมี
เปลี่ยน จะมีแนวทางเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนแนวเพลงไหมแบบว่ามีเพลงกล่อมเด็ก
เมียจ๋าที่รักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เพลงกล่อมเด็กครับเฮ้ยนั่นเออก็ดีนะ
ที่ผ่านมาเรามีเพลงอกหักเยอะไงเพลงอกหัก
เออ
โยกเยก <laughs>
สู้ชีวิต พี่โยเคออกเพลงเปย์เหรอมันมีไหมหรือว่ายังไงมันแนวเพลงความคิดการทำเพลงมันเปลี่ยนไปยังไง
เออยังไงวะ
กับผมยาก
ก็มีนะครับ
มีอยู่นะ
มีครับ คือจริงๆผมว่ามันก็เป็น
มีดังโยกแยกเอยเหรอพี่ไม่มี มีเพลงที่แบบเกี่ยวโยงกับครอบครัวอะไรกันนะ
แล้วก็เรื่องของมุมมองที่มองโลก เปลี่ยนไปนิดนึงในอย่างพี่ปั๊บก็จะมีเพลงที่เขียนเอง นำเสนอมุมมองหลังจากที่มีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็มีครับใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
แต่มันจะเป็นมุมแบบไม่ได้มุมแบบรู้สึกดีขนาดนั้นนะคือผมมองว่าเขาเรียกว่ามันก็เป็นไปตามความเป็นจริงที่เรารู้สึกแหละ แล้วก็อะไรที่มันขุดออกมาได้ก็อยากจะลองขุดออกมาให้เต็มที่ครับ
แล้วอย่างเพลงอกหักที่มันเป็นลายเซ็นของเราอ่ะมันจะเป็นในทิศทางไหนณวันนี้มุมมอง
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะครับ ผมว่ามันก็ยังเจ็บปวดอยู่ แต่ว่าในความอกหักเนี่ยมันคงไม่ได้เป็นอกหักในเรื่องของ relationship ของความรักและของความรักเขาระหว่างคนรักอะผมว่ามันเป็นเรื่องระหว่าง เรากับสังคม เรากับโลก เรากับเพื่อน เรากับคนที่เรารู้สึกมีความผูกพันด้วย ผมว่าไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันคงแล้วมันก็จะถูกเอามาเล่าเป็นในแบบมุมมองของเรา
คือเหมือนทุกวันนี้พี่ปั๊บร้องคำว่ารักแล้วมันไม่ใช่ความรู้สึกที่คือมันเป็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปมีคำว่ารักมันเป็นรัก
เป็นรักอีกแบบ มันเป็นรักอีกแบบ ไม่ใช่แบบฉันรักเธอแบบอย่างนี้ แต่มันก็เป็นเฮ้ยมันผมรักคุณ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วจะมีเกี่ยวกับเพลงความเชื่อไหมเพราะเรามาทั้งวันที่1 16เลย
เออ
วงเราจะมีไหมมีเคยคิดไหมว่าเราจะจัดสักหนึ่งเพลง
หมายถึงว่า ไม่ ไม่แหละครับให้เป็นอีกแค่ hobby เล็กๆของแอดมินที่เขาแบบ เขาให้เขาสนุกของเขาไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคงไม่ได้จะแบบชวนกันไปขนาดนั้น แต่ใครถ้าติดตามแล้วถูกก็ ฝากไปแบ่งปันทำบุญอะไรให้มันใจชื่นใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอามีอยากเตือนอะไรแฟนๆไหมคะเกี่ยวกับ
เตือนระวังมิจฉาชีพนะครับ แล้วก็เล่นกันอย่างแบบโอ้ใช้คำว่าเล่นโทษ
อืม
หมายถึงว่า
ซื้อ
เออ
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคกันอย่าง พอดีพอดี
หอมปากหอมคอ
พอใช่
จริงๆมีไหมเรามีเสี่ยงโชคไหมเป๋าตังมีไหม
นี่ครับข้างหลังเลยครับ
อ่า
อะยังไงยังไง
ตัวเสี่ยงเลยครับ
มันเข้าไหม
ครับ
มันเข้าไหมพอกดไปอ่ะ
มันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วแต่
เออเออเออ
อยู่ที่ว่าลงทุนมากลงทุนน้อยด้วยครับ
อ๋อ อ๋อเพราะมันมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงทุกการลงทุนมีความเสี่ยงครับผม
ลงทุนยังไง
ซื้อลอตเตอรี่ไงก็เหมือนกับ
อ๋อโอเค
เออ <laughs>
หลายคนถามว่า มาก่อนเที่ยงได้ไหมเพราะว่าเที่ยงเราซื้อไม่ทัน
มันต้องอั้นสิครับ
อ๋ออ๋อ
เออ
อะไรนะ
อ๋อบอกครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมต้องไปถามแอดมินขอโทษขอโทษ
เอามันต้องรอมันต้องรอ
ใช่ครับผมครับผม
แล้วอยากหลายคนอยากรู้ค่ะแอดมินแบบว่า
เออเวลาคนมีคนมาถามอ่ะ
เป็นใครทำไมแบบแม่นจังอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นคำถามที่พูดไม่ได้ไหมหรือว่ามันต้องแบบ
คือผมตอบไม่ได้
ทุกคนดูเงียบยิ่งกว่าเพลงอีก
แต่ผมบอกเลยว่าแอดมินมีอยู่คนเดียว
อ๋อคนเดียวที่ทำที่อัพนั่นมีแค่คนเดียว
สำหรับเรื่องนี้
ก็คือ
สำหรับทุกเรื่องเลยก็ได้อะ
อ๋อ
ก็มีคนเดียว
ก็คือแสดงว่าตัวเลขมันมา
ที่เหลือก็จะเป็นพวกผมมาเป็นแอดมินเสริม แต่แอดมินหลักเนี่ยมีคนเดียวผมอาจจะลงพวกผมจะลงกันเรื่องงาน
อ่า อ่า
เรื่องว่าเดี๋ยวกำลังจะมีเพลงอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นในฝ่ายโหมด entertainment ที่เขาจะมีองค์ความรู้สูงมากเขามีองค์ความรู้เยอะมากก็จะเป็นเขา
อ่า อ่า
ครับ
แต่จริงๆเรารู้ใช่ไหมว่าเขาเอา ความแม่นมาจากไหนเลขอะ
ไม่รู้ครับ
เขาไม่บอก
ไม่รู้เลย
เขาไม่บอกครับ
หรอ
เคยถามแล้วเขาไม่บอก
ผมไม่โกหกครับ
เขาถือเป็นเคล็ดหรือว่าเป็น trick ไหมหรือว่าที่ไม่บอกพวกเรา
เขาว่าอย่างนั้นแหละครับเขาประมาณแล้วเดี๋ยวเคลื่อน
ไม่รู้เป็นเคสหรือว่ากลัวอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้แต่ว่าเขาไม่บอก
ไม่ได้กลัว กลัวอะไร
ตัวเลขเรารู้พร้อมกับทุกคนหรือว่าเรารู้ก่อน
เลย พร้อมทุกคนครับ
พร้อมที่เขาโพสต์นะ
อ๋อพร้อมที่เขาโพสต์เลย
จริงครับเคยพยายามบอกว่าเราเลิกโพสต์ไหม
อ่า
เราพอเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบ
รวยกันเองอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่มันก็มันก็เขินเขินเกรงใจอะไรเงี้ยคือบางทีแบบเกรงใจเขาก็เลยบอก เวลาเขาแอดมินโดน DM มาอะไรเขาจะรู้สึกแบบปั๊บแต่ว่าบางคนเขาก็อ้อนวอนเรานะอะไรเงี้ยบอกอ่ะแล้วแต่พี่
อ๋อแสดงว่าเพจเราคือเพจความหวัง
อีกหนึ่ง
ขอไม่พูดแบบนั้นได้แล้วแต่เขาอะครับเราแต่ยังไงเลยใช่
โอเคพี่กราฝากสองอัลบั้มปีหน้า
ครับ
ได้ฟังหรือว่า
ได้ครับต้นปีใหม่ก็จะมีเพลงใหม่ของ Potato เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะพรวดๆออกมาเรื่อยๆให้ครบ2อัลบั้มเท่าที่จะเป็นไปได้อาจจะทะลักไปปี70นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ในความตั้งใจก็คือแล้วก็จะมีโปรเจกต์อีก เยอะแยะเลยครับที่เตรียมไว้ครับ
อุ๊ยกลางปีมีกับ Only Monday ด้วย
เออใช่อาจจะมี
สองคำถามสุดท้ายค่ะ
พี่ปั๊บอัปเดตอ๋อล่าสุดก็คือได้ของขวัญหน้าคอนเสิร์ตเป็น
อ๋อเป็น เขาเรียกว่าไดเพิร์ดเพิร์ดใช่ไดเพิร์ดใช่ใช่
ก็คือเรียกว่าปรับไปตามแบบ
ใช่
วัยของเรา
จริงๆผมเพิ่งเริ่มได้มาสักพักแล้วนะแต่ หลังๆอ่ะ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เออดีเหมือนกันเพราะว่า
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีครับมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเราทำงานอยู่ใน วงการดนตรีมาแบบนานจนตั้งแต่เราเป็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่คิดอะไรเลยอะไรเงี้ยจนแบบ วันถึงวันหนึ่งแบบกลายเป็นว่าเออเฮ้ย เป็นลูกเราแล้วอะไรเงี้ยเออมันเป็นเรื่องน่ารักครับเป็นเรื่องประทับใจมากกว่า
แต่ของโอมก็ได้พระอ้อมผู้ใหญ่นะ
สักพัก
อันนั้นคือ
ใส่ไว้เลย
ใช่ไหม
วง
ติดเตียงครับคนนี้ติดเตียง
พวกมึงขี้เกียจขนาดแบบไม่ไปห้องน้ำเลยเหรอวะ
สุดท้ายครับ
ครับผม
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้
ครับ
อยากให้กำลังใจผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่ไปเป็นจิตอาสาหน่อย
ก็ น้องที่ทำงานในวงก็มีคนหนึ่งเป็นคนอยู่ภาคใต้เหมือนกันที่บ้านก็ได้รับผลกระทบเยอะอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเราอยากส่งกำลังใจแล้วก็ทำทุกวิถีทางเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อสื่อสารถึง ความรักที่มีต่อเพื่อน
ครับ
ในประเทศซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ผ่านวิกฤตไปได้เร็วๆแล้วก็เรื่องสุขภาพก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันให้ดีโดยเฉพาะพี่ๆจิตอาสาทุกคนที่ลงไปช่วยทุกหน่วยทุกฝ่าย ทุกแนวอะไรเงี้ยก็ จริงๆพวกผมก็เฝ้าติดตามอยู่แล้วก็ เป็นห่วงทั้งหมดเลยครับก็ ทำหน้าที่ส่งกำลังใจนะ
ครับ
ในอนาคตจะมีโปรเจกต์อะไรเพื่อชาวภาคใต้ไหม หรือว่ากำลังคิดอยู่
อ๋อจริงๆคือเหมือน บอกตามตรงว่าไม่ได้มี project อะไรเป็นการส่วนตัวของวงแต่ว่าอะไรที่วงสามารถเป็นกระบอกเสียงได้แล้วก็รู้สึกว่าจะช่วยกันแชร์แล้วแบบถูกที่ถูกทางอะไรเงี้ยก็จะทำให้เร็ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรื่องครอบครัวอย่างแบบภรรยาผมเรื่องลูกเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยครับเหมือนอะไรที่มันเกี่ยวโยงผูกพันกับความรู้สึกเราอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้จริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ต
<laughs>